เคทุกคน มา มากินกัน
いらっしゃいませ。
อี พี สองนะครับ เหมือนเดิม กินตรงนี้เลย โต๊ะนี้ ปูอัด เอา เอาปูอัด เอาปูอัด ปูอัด ปูอัด ไหนอะ ไปแล้วเหรอ ปูอัดหายไปไหนก็ไม่รู้ อ๋อ มันอยู่ฝั่งนี้ หยิบทางเลยทุกคน เราก็หยิบได้เลยนะ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิว รีวิวแก้วน้ำ รีวิวน้ำที่ต้องเข้าร่วมกลุ่ม ถึงจะสั่งได้นะ โอ้ย โทษทีนะ เป็นหวัดนะครับ เราจะมารีวิว มานะครับ สั่งไปแล้ว มัน มันจะไม่มีในซูชิสายพาน ซึ่งใคร ใครชีวิตจริงก็ไม่มีแหละ เพราะว่าใครซูชิไหนมันจะเอาน้ำ โอ้ย ไปในซูชิสายพาน โอ้ย เราก็สั่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ อันแรกก็จะเป็นแบบรสสตรอเบอรี่ อันที่สองก็เป็นรสโกโก้หรือเปล่าผมไม่รู้ นี่ ก็ได้แล้วครับ ได้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะออกไปข้างนอกกัน <laughs> ไป ออกไปข้างนอกดีกว่า นี่ กินตรงนี้ เหมือนเดิมเลยนะครับ เฮ้ย มันเงียบเหงาอะ <laughs> กินในร้านดีกว่า เงียบเหงาเหลือเกิน กินในร้านดีกว่า เออ มา คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ มา เรามายืนหน้าร้านเลยครับ รสแรกก็จะเป็นรสสตรอเบอรี่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลย
เสือเสือ
นี่นะครับ เดี๋ยวผมเอาไปวางก่อน นี่นะครับ
ด้วยสภาพสนามที่
รสแรกก็จะเป็นรสสตรอเบอรี่ เดี๋ยว
ธีรทรไม่ติดน้ำอ่ะใช่อากาศติดน้ำ
รสแรกก็จะเป็นรสสตรอเบอรี่นะครับ ก็จะเป็นสีแบบนี้นะครับ เอ๊ะ ข้างล่างก็จะเป็นแบบ แบบไข่มุกปกติเลย สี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  กินเลย หยิบเลย นี่นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วกินนะครับ นี่นะครับ เชฟซูชิอุ้ย เราได้กินแน่เลย เอา หายไปไหน เชฟ เชฟหาย อดกินเลยอ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ เรามารีวิวต่อนะครับ นี่นะครับ ซัดไปหมดแล้ว ต่อมาก็จะเป็นแบบ เป็นนี่นะครับ รสนี้
โดยเฉพาะในการแข่งขันฟุตบอล
ดื่ม นี่นะครับ ก็อย่าลืมเข้ากลุ่มแล้วก็มาสั่งเมนูพวกนี้นะครับ ลองรส รู้ได้เลย ลองรสชาติใหม่ ไม่เสีย Robux ราคาศูนย์ Robux นะครับ แต่ ต้องเข้ากลุ่มก่อน แค่นั้นเอง เราก็สามารถกินได้ นี่นะครับ กินพวกนี้ให้หมดเลย โอเค
คนอื่นต้องดูเกมนี้ด้วยเหมือนกันว่า ผลงานของมาโน่โพกิ้งจะเป็นอย่างไรด้วย
เขานั่งตรงนั้นได้เหรอ นั่นน่ะ เดี๋ยวไปดูก่อน เอ้ยอย่าแย่งที่ดิ ที่เรา เออนั่งตรงนั้น นั่งตรงนั้นได้นะครับ เออ
ในสนามก็ชัดเจนนะว่าเกมการแข่งขันเริ่มขึ้นแน่นอนนะครับวิธีการในสนาม นะครับประกอบไปด้วยการเคารพธงชาติของทั้งสองทีมก่อนที่จะเริ่มเคลียร์บอลในช่วงสี่สิบห้านาทีแรกนะครับ อยู่กันยาวๆนะครับแบบนี้
เออ แค่นี้นะครับ ที่ ก็คือ ซูชิสายพานมัน แคสเกมมันนานไปเพราะว่า สนุก <laughs> เล่นได้ปกติเลย แต่ถ้าเล่นปกติผมผมจะ เอลี่นะครับ ไม่เหมือนใน YouTube นะครับ
คุณภักดีและคุณเกริกชัยโพครับ
ก็
เดี๋ยวเข้าสู่พิธีการในสนามเราสักครู่เลย
วันนี้ ดีจริงๆเลย เนี่ยก็จะมี สาวเต้นอยู่ข้างในนะครับ เต้นอะไรก็ไม่รู้นะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับ นี่นะครับก็จะมีที่คีบตุ๊กตา คีบสักตัวหนึ่ง คีบเลย ได้อะไรอ่ะ อุ้ยได้หมี ได้หมี ได้หมี เอ้า หายไปไหนอ่ะ เย้ไม่ได้ ไม่รู้ไปไหน ไม่เป็นไรเรายังมี ตุ๊กตาเม็ดกับตุ๊กตาหมีตัว เสียงปลาเข้าไปนะ เสียงปลาเข้าไปนะ เสียงยิงปืนอะ ก็ไม่มีอะไรมากครับ เมื่อกี้ ก็ สำหรับคลิปนี้ ไม่มีอะไรมากก็ สำหรับคลิปนี้บายนะครับ มา เราไป บายหน้าร้านกันดีกว่า มา ถึงท่า บาย